X 1.
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาอีกแล้วนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆพี่ๆมาดูนะครับ ตะกร้าสี่เหลี่ยมรุ่นใหญ่ นะครับ ที่ทำเสร็จแล้วนะครับ แต่ยัง ขาดแค่เพียงการลงสีเท่านั้น นะครับเนาะ เป็นตะกร้าสี่เหลี่ยมรุ่นใหญ่นะครับ อันนี้หูหิ้วเราลงลายเรียบร้อยนะครับ นี่โดยหวายแท้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับสีสันของธรรมชาติจริงๆนะครับ ก็คือ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ คือเรายังไม่ได้ลงสีเนาะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย นะครับนี่ด้านบนนะครับ นี่ ด้านบนนะครับ อันนี้ นะครับ อันนี้วางในลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีที่วางมันเล็ก นะครับเนี่ย นะครับประมาณนี้นะครับ ให้ดูโดยรวมเลย นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยโดยรวม นะครับ ลักษณะแบบนี้แหละ นะครับ นี่ด้านล่างด้านข้าง การลงลายด้านข้าง เหมือนเดิมครับลายไขว้2ชั้นนะครับ2ล็อก 1ข้างล่าง2บนนะครับ แล้วก็จะใส่ตรงกลางเป็น ไผ่นะครับ นี่นะครับเนาะ แล้วก็ลายด้านข้างนะครับ ก็เป็นหวายแท้เหมือนกันนะครับ นี่ ด้านใน แบบนี้นะครับ ยังไม่ได้ตกแต่งนะครับ แต่สานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับ ด้านใน เนี่ยครับด้าน ข้างล่างแบบนี้ ครับ นี่ครับ ก็เป็น ตะกร้าสี่เหลี่ยมที่ถือว่า น่าจะใหญ่ที่สุดนะครับ เท่าที่ทำมานะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะหันให้ดูอีกด้านหนึ่งกันแล้วกันนะครับ มันจะได้ชัดหน่อยเนี่ยครับ ว่าเมื่อกี้มันย้อนแสงด้วยนะครับเนี่ย นะครับ แบบนี้ นะครับ ก็ถ้าดูตามลักษณะมันก็จะดูสวยนะครับ ก็เหมาะกับการที่จะนำไป จ่ายตลาดไปซื้อกับข้าว ซื้อผลไม้ซื้อข้าวของต่างๆนะครับ ที่จะ นำมาใช้ในครัวเรือน นะครับ แล้วก็เหมาะที่จะพกพาไปทำบุญ ครับหิ้วข้าวของใส่ข้าวของต่างๆ ไปวัด ไปทำบุญแล้วก็รวมไปถึง ไปงานอื่นๆนะครับ เหมาะกับข้าราชการ นะครับที่ ชอบเรื่อง รูปแบบไทยๆนะครับ งานจักสานงานหัตถกรรม งานที่ทำด้วยมือนะครับ ก็จะเหมาะอยู่ นะครับ นี่นะฮะ ก็ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันนะครับว่า มันเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะของการทำตะกร้า ของการลงลวดลาย นะนี่ นะครับ รวมไปถึง การเก็บรายละเอียดนะฮะ ต่างๆให้ดูชัดๆเลยนะครับลายไขว้นะครับนี่ การสานแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูลายด้านบนหน่อยหนึ่งนะนี่นะครับ ชัดๆเลยนะครับนี่แบบนี้นะครับ สวยไหมครับนี่นะครับแล้วก็ นี่ครับด้านในด้านบนนะครับของหิ้ว สวยไหมครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ไล่ดูชัดๆเลย เนี่ย นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม ผมด้วยแล้วก็แล้วกันนะครับขอบคุณสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาติดตาม300กว่าท่านนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆนะครับที่ ยังคงติดตามนะครับช่องเล็กๆนะครับช่องนี้นะครับช่องของประสิทธิ์ ชุมภูนุชช่องของผู้พิการทางสายตา ที่ได้ทำงานหัตถกรรมงานจักสานงานที่ทำด้วยมือ มานำเสนอนะครับขอบคุณมากๆเลย อันนี้ผมทำเองเหมือนกับที่ลงคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูแล้วครับ เนี่ย ผมไม่ได้ใส่หลักนะครับสานเอาเลย ไม่จำเป็นต้องใส่หลัก นะครับ บางท่านก็จะใส่หลักตามมุม ผมไม่ใส่นะสานเลยนะครับ เนี่ย เป็นแบบนี้นะครับสวยมากครับเพื่อนๆก็ฝาก เพื่อนๆนะครับ ช่วยกันติดตามแล้วก็ ช่วยกันแชร์ออกไปเยอะๆนะครับเป็นงานจักสานงานหัตถกรรม งานที่ทำด้วยมือนะครับงานที่ผมพยายามรังสรรค์ แล้วก็ทำมานะครับนำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกัน เหมาะครับเวลาเราจะหิ้วนะครับ นี่ให้มองด้านบนนะครับเหมาะ นี่ เหมาะนะครับเหมาะมากเลยนะครับ โดยเฉพาะกับการจ่ายตลาดนะครับดีกว่าเราจะ หิ้วพรุงพรังนะครับใส่ตะกร้าอย่างนี้นะ แข็งแรงคงทนด้วย นะ ก็เหมาะมากๆนะครับ กับการจ่ายตลาด ใครที่จะ มาสนับสนุนมาอุดหนุน มาส่งเสริมกับงานนี้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0649174787 0649174787 สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับกับประสิทธิ์ ชุมภูนุช นะครับเนี่ยนะครับ ก็มาเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมเข้ามาดูผ่าน YouTube นะครับ ช่องเล็กๆช่องนี้นะครับประสิทธิ์ ชุมภูนุชนะครับ เราทำคลิปให้ท่านได้ดูกัน อยู่เรื่อยๆนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน ที่มาเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็มาติดตาม นะครับ อย่าลืม นะครับ ขอคนละหนึ่งแชร์กันแล้วกันเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ประสิทธิ์ ชุมภูนุชนะครับ ได้ นำเสนอผลงานดีๆ อย่างนี้ ไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
กลับ